กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตน่ะอยู่ที่บ้านดงนาขามเนาะก็พอดีว่าอ่ามานำกันกับบ่แสนเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะพ่อพี่น้องอ่าทางบ่แสนเพิ่นได้ฝากเงินฝากคำมาให้บ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่แสนเพิ่นน่ะอ่าซื้อน้ำแน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะซื้อน้ำก็ อ่าหลายเพกพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็ถือว่ามาซอยเพิ่นก็ถือว่าอ่าหนักพอสมควรเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องว่าได้ก็อันน่ะดีใจเนาะดีใจนำครอบครัวของอันน่ะ น้องดาน้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือสิเอามามอบให้กับครอบครัวของน้องนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือจะเป็นอ่าเงินพร้อมเนาะพ่อพี่น้องเนาะที่ว่าจะมอบให้น้องในการแบบว่าใช้จ่ายในการอ่าค่าหำค่าเฮียนแน่นะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจบ่จิตกันเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้หลายเด้อเนาะที่ฝากเงินฝากคำมาให้อ่าเพิ่นเนาะจังใดก็อ่าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีเฮงเด้อสาธุเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็เดี๋ยวบ่จิตน่ะสิขึ้นไปอ่าทักทายสบายดีเพิ่นเนาะเดี๋ยวก็ไปถามว่าเป็นจังใดเนาะอ่าอยู่จังใดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะก็แต่รุ่นนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าบ่จิตน่ะอ่าบ่ได้เข้ามาหาอันน่ะครอบครัวของเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็สิเข้าไป อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเค มานำกันกับบ่แซนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องบ่ต้าเพิ่นก็จักได้ใดเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs> โดยสบายดี
เจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
กะมานำกันคือเก่ามื้อนี้กะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้โดยโดย
มาอยู่ที่บ้านดงนาขามเนาะ
โดยโดย
ก็คือมอบอ่าซื้อน้ำเนาะซื้อน้ำมามอบให้กับทางน้องหลานน้อยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือมีทางผู้ใหญ่
โดย
อ่าใจบุญเนาะเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นก็ชื่อว่าพ่อปฐมพรเนาะ
โอ
ต้องขอขอบใจพ่อปฐมพรและก็
้โดย
อ่าผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึงเนาะเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา อ่าจำนวน หนึ่งพัน บาทให้มาหมอบกับทางน้องเป็นต้นทุนในการศึกษาของเพิ่น
โอ้ โดยโดยอ๋อ
คิดเอ้ย การน้องผู้นี้ก็ถือว่า เก่งพอสมควรเนาะที่เดียวเพิ่นก็ตั้งมุกตั้งใจเรียนอยู่เพิ่นก็เพราะว่าเพิ่นอยากเรียนแต่ก็เพิ่นมีความฝันที่อยากจะเป็นแพทย์เป็นหมอบ่คิดเอ้ย
โอ้ก็ขอให้เพิ่นอ่าความฝันของเพิ่นสมบังเนาะซะเนาะบ่ได้กันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปเดี๋ยวอนาบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายสบายดีเนาะ
โดยโดย
โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็อ่าบรรยากาศก็อยากสีเลดๆนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะจักหน่อย <laughs> ก็ใกล้จะฮอดปีใหม่เด้อเด้อพี่น้องเด้อใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วจังใดก็ดินอ่าสงกรานต์นี่ก็ขอให้ทุกคนม่วนซื่นเด้อจังใดก็เนาะระมัดระวังเด้อพ่อพี่น้องเด้อพยาธิโควิดโควิดนี่แหละจังใดก็ขออย่าให้อ่ามาใกล้มาเบียดเบียนเนาะจังใดก็ดินปีใหม่ก็ขอให้มีอ่าความสุขเนาะจังใดเด้ว่าจิตก็สิขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะ โดยอยู่ผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้ โดยโดยอ้าวเจ้าสบายดีสบายดีเนาะโอ้ยยังอยู่ชุดขาวอยู่นี่เนาะ
สบายดี หาก็มาทางเฮ็ด
หาก็มาแต่โรงเรียนบ่ อืมโดยก็คือนะอ่าเป็นน้ำตุกใหญ่เนาะพ่อพี่น้องห้าแพ็คเนาะห้าแพ็คที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้เนาะพ่อพี่น้อง
โดย
ก็เป็นจังได๋มาแต่โรงเรียนยังบ่ทันกินข้าวซ้ำ
ยัง
<laughs> มีบ่ได้กินบ่นี่
ยังบ่มีให้น้องซื้อปิ้งไก่ยังบ่มาไปลิ้นเลย
<laughs> โอ้น้องก็เข้าโรงเรียนคือกันบ่
ข้าว
โอ้ให้แม่ได้จ้ะ
แม่บ่อยู่
ไปทางไหน
แม่ไปปลูกมันนำเขา
ปลูกมัน
โดย
ปลูกมันรับจ้างบ่
โดย
อืมเป็นให้วันเท่าไหร่น่ะ
สามสิบ
วันละสามสิบบ่
โดย
อืม โดยโดย ก็เป็นจังได๋ดีใจบ่มื้อนี้
ดีใจ
<laughs> ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะแล้วก็เพิ่นฝากอ่าเงินให้ใช้พร้อมบ่
โดย
ก็เป็นเงินเท่าไหร่น่ะ
ห้าแสน
โอ้เป็นเงินห้าแสนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยโดยอ้าวโอ้ยใช้อวยพรให้เพิ่นแน่ผู้ใหญ่ที่ว่าช่วยเหลือนี่
ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งปลอดภัยจากโรคโควิดให้เพิ่นร่ำรวยขึ้นนับมื้อนับเว้นเฮ็ดหยังก็เจริญเจริญ
โดย โดย โดยสาธุเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเป็นจังไดเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาเด้เบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ยังแต่ตอนมาตาเอามาให้ตอนนึง้
โอ ยังบ่ทันเบิดบ่ตะกี้น่ะ
ยัง
คือกินประหยัดแท้
<laughs> กินบ่หลาย
กินบ่หลายบ่ยันอ้วนบ่
<laughs>
<laughs> ยันอวบเนาะโดย ก็คืออ่าแม่เพิ่นไปกับไผแน่แม่เพิ่นน่ะ
ไปกับน้าบ่าว
กับละบ่าวเดี๋ยวน้องชายเด้จ้ะ
ไปลิ้น
โอ้ก็
ไปสากโคมอยู่เฮินหมู่ไปลิ้นเลย
โดย ก็คืออันน่ะที่เข้าโรงเรียนอยู่นี่มีอันน่ะสองคนเนาะ
โดย
อ๋อแล้วก็ผู้หญิงเบิดแล้วว่ะ อื
โดย
ม โดยโดยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตมามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจหลายหลายเนาะที่ว่าอ่าครอบครัวของน้องเนาะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะมื้อนี้บ่จิตก็มาอ่าถือน้ำถือในมาซอยว่าแสนเพิ่นนี่นะพ่อพี่น้องเอ้ยก็จะหัวว่าแสนอยู่นี่ก็ได้ <laughs> คันสิมาผู้เดียวบ่ได้เด้ว่าแสนก็ได้เนาะ น้ำ จะเป็นน้ำหูเสือเนาะพ่อพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เข้าโรงเรียนเด้มื้อวันจันทร์เนาะมื้อนี้แม่นบ่
โดย
อ๋อวันจันทร์เนาะพ่อพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ตั้งใจทำตั้งใจเรียนเนาะ
โดย
อืมได้ที่ยังวางเดียวนี่
อาจารย์พี่อ่านอันดับที่
<laughs> โดยโดยโดยโอ้ ได้หมู่บ่หมู่มานั่นบ่นะ
หมู่มาสอนไปโรงเรียน
โอ้ โดยบางเทียน โดยโอ้โหทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะอืม ก็จะหน่อยจังไปเนาะประมาณจังโมงได้สำนี่
แหละ
โอ้
บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์บ่ โอ้ประมาณอ่าบ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะธรรมดาเพิ่นเข้าโรงเรียนนี่จักโมงบ่
บ่ายโมงสามสิบ
บ่ายโมงสามสิบบ่
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็บ่ายโมงกันนะ บ่ายโมงสิบปลายนาทีเนาะพี่น้องแต่ว่าย่างไปบ่ดีนะ
โดยยัง
ย่างไปเนาะก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะพ่อพี่น้อง อืมก็คือสิบ่ได้เอ่อได้ไปซื้อของกินอยู่อันน่ะโรงเรียนพุ่นแหละเนาะเบิ่งกันแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าอ่าตอนบ่จิตกับบ่แสนมาก็ตอนอ่าพอดีน้องเพิ่นอ่าเลิกโรงเรียนมาเลยเนาะพี่น้อง ก็เลยน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำซ้ำเนาะ
ยังบ่ทันได้กิน
เออก็ถ้าน้องอันน่ะซื้อปิ้งไก่มาก็ยังบ่ทันได้มาซ้ำติ
โดยไปลิ้นหมูแล้วก็ลืมเลย
ลืมเลยนี่เนาะ
ขี้ลืมนะ
โดยลืมเอื้อยผู้อยู่เฮือนเลยเนาะพ่อพี่น้อง เอาจะซื้อเอาเงินอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นให้เนาะซื้ออันอยู่ซื้อกินแน่เนาะแล้วก็อ่า อันน่ะเป็นค่าใช้จ่ายในการทำเฮียนพร้อมเนาะ
โดย
เนาะจังใดก็คือว่าแหละส่งเสริมเพิ่นก็ส่งเสริมน้องเนาะอยากให้อ่าทำเฮียนก็คือได้ยินข่าวว่าจากอันนั้นจะเป็นหยัง
อยากเป็นท่านหมอ
นึกเป็นท่านหมอบ่โอ้โดยโดยโดยอ่ะตั้งใจเฮียนจ้ะ ตั้งใจเฮียนเนาะ อืมจบมาก็คือมหกบ่ดิ
โดยมหก
มหกเนาะพ่อพี่น้องอ่ามเจ็ดอยู่ทางบ้านบ่จิตมีมเจ็ดเด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อยู่พิกามี่
เออโดยโดยก็อันอยู่ทางอาณาฝั่งไทยก็คือสิมีมมีแต่มหกบ่คือสิประมาณนี้แหละเนาะ
มีแต่มหก
โดย ก็ฮอดมเจ็ดพี่น้องเอ้ยจังไดก็คือว่าได้เป็นกำลังใจให้อ่านักเรียนทุกคน <laughs> โอ้ โดยโดยก็เป็นจังได๋มื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่ไปทางไหนมื้อวันเสาร์อาทิตย์
มีปลายใจเป็นไข้นอนอยู่เทิน
เป็นไข้บ่ ก็เบิ่งในเด้อระมัดระวังในเด้อ
โดย
อืมอากาศตอนนี้ก็จักไงไดเนาะบ่ได้ก็
หนาวหนาวร้อน
แม่นหนาวๆร้อนๆมาตะกี้ก็ค่าชุดนักเรียนเนาะพี่น้องเนาะมารอบนี้ก็ชุดนักเรียนคือเก่าเนาะจังแม่นเพิ่นอ่าบ่ได้ก็เข้าโรงเรียนบ่อ่าบ่หยุดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ว่าสิมาแต่มื้อวานนี้ก็อ่ามาบ่ทันพี่น้องเอ้ยก็ไปช่วยหลายครอบครัวเนาะ ช่วยหลายครอบครัวก็มา อ่าตัดสินใจมามื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็แม่น่ะมาน่ะ ตอนแรกพูดว่าเพิ่นมาน่ะ
บ่ได้เล่าไปกูอยู่สารวันพู ไปกับเขาหลายคน
อยู่สารวัน
โดย
บ่อยู่ไกลเด้สารวันนี่เนาะ
ไกล
เอาลงใต้หรือขึ้นเหนือ
<laughs> บ่เคยไป
บ่ฮู้บ่ สารวันคือสิเป็นลงลงทางใต้เนาะพี่น้องเนาะบ่จิตก็ อ่าได้ยินแต่ชื่อบ่จิตก็บ่เคยนะบ่เคยไปเนาะ ปอโตแบบว่า อ่าเพิ่นเอารถมารับเอาบ่
โดย
โอ้ วันวันละสามสิบ
โดย
วันละสามสิบเลยพี่น้องเอ้ยวันนั้นน่ะที่ว่าเพิ่นปลูกมันน่ะเนาะ โอ้บ่ได้กะ เก่งเก่งเก่งเนาะพี่น้องเนาะเก่งดีเนาะที่ว่าอ่าบักไกลๆก็ยังได้ไปเนาะนี่ก็ได้ อืม ไปหลายคนติ
โดยไปหลายคน
อ๋อ โดยก็เป็นกำลังใจให้เนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเป็นจังไดเรื่องอันน่ะไผ ที่ว่าซื้อมาอันน่ะมีผู้
ติดแล้วใช้อยู่
ใช้อยู่บ่
โดย
โอ้ใช้งานได้ดีอยู่เนาะ
โดย
อืม ก็ยังอ่าดีใจเลยพี่น้องเอ้ยก็ยังใครกว่าตะกี้เนาะตะกี้แต่บ่มีเนาะตะกี้เนาะมืดเนาะ
บ่มี ไม่เห็นแล้วนะคะ
เออ โดยโดยโดย ก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะเป็นได้ยากบ่เขานะ
บ่ค่อยยากปานใดเป็นคน
บ่ค่อยยากปานใดนะ
มาว่ากินอยู่แล้ว
เออ บ่ค่อยกินข้าวหลายปานใดเนาะ
โดย
อ๋อกินข้าวต้มขนมไปซั่นใดเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิตก็ยังบ่ทันได้กินข้าวซำใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ได้ <laughs> เพิ่นได้เดียวนะอ่าแล้วจากการถ่ายคลิปเนาะก็คือสิได้ออกไปกินอยู่อ่าดงเห็นพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องก็มื้อนี้ก็ได้มายามน้องเนาะพี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจได้แหละบ่จิตก็ได้ และมีโอกาสเนาะมีโอกาสก็คือสิอ่าเข้ามาหาอีกเนาะ
โดย
โดย ก็คือสีแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าอ่าให้น้องเนาะอ่าเรียนมาเนาะเลิกจากโรงเรียนมาก็อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเดี๋ยวนี้บ่มีหยังเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มี
อืม ปลูกผักปลูกหญ้าก็บ่มีเด้เดี๋ยวนี้บ่
<laughs> ปลูกและปลูกมะเพชรมะฮุ่ง
ปลูกทางใด
อยู่ทางสวนอยู่
โอ้ปลูกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
โอ้โดยโดยโดยก็เป็นจังได๋ซะเรื่องน้ำเรื่องในยัง ยัง
กินหญ้าไอ้สูบกินหญ้ามันอย่าเบิดเลยแบบมันยาม้แรง
โอ ยามแลงบ่
มันบ่เยอะขึ้น
มัน กะประมาณจักเม็ดนี่อยู่อันน่ะตัวเก่านี่
หกบ่
หกเม็ด
โดย
โอ้เนาะพี่น้องหกเม็ดนี่คือนี่น้อยเดียวนึงได้นี่เนาะ เออคือฮอดยามแล้งมันก็เบิดเนาะ
โดย
มันบ่ได้คือนั่นเนาะ
โดย
โอ้อันอันเขาเอิ้นนั่นน่ะสูบอันสูบมันน่ะใส่ไม้เบิดเลยบ่
ไม้มัน
ใส่ไม้เบิดดิ
โดย
เออเนาะพ่อพี่น้อง ก็ท่อแป๊บบ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะเฮ็ดบ่เป็นติบ่ได้ก็ติ
บ่เป็นเฮ็ดเลย
เฮ็ดบ่เอ่อบ่เป็นเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้อง ก็เลยต้องเอาไม้อันน่ะไม้สร้างไผเนาะมันยังไปอันน่ะเฮ็ดอันอยู่มันน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ย อืมโดยโดยเอาก็คอยเฮ็ดคอยหาเนาะก็เป็นจังได๋นั่นน่ะไกลเติบบ่จากอยู่วังนี่บ่อนปลูกผักปลูกหญ้า
ก็บ่ได้ไกล
บ่ได้ไกลบ่
โดย
อืม ก็ อ่าแม่ไปผู้เดียวแล้วก็อยู่เรือนนี่ก็มีสามคนบ่
โดย
โดยก็คืออ่าเรื่องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็คือมีแต่น้องบ่
โดย
โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อคือคืออันน่ะอันน่ะแม่เนาะแม่เพิ่นไปหาเงินหาคำเนาะน้องผู้อันน่ะ อ่าฮู้ความเนาะฮู้ความกว่าน้องหนุ่มก็ คือน้องหนุ่มก็คืออาศัยน้องแหละเนาะอาศัยอันน่ะน้องละน้อยเนาะ
โดย
โดยก็คืออาศัยผู้ใหญ่แหละเบิ่งแยงน้องหนุ่มหาอยู่หากินเด้อ อ่าหาแนวอยู่แนวกินมาสู่น้องสู่หนุ่มเนาะ ยังน้องยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใครดอกเนาะมีผู้ชายอยู่มักไปหาที่จักจันแน่น่ะเนาะ
ไปตลอด
ไปตลอด
ไปการไป
ไปก้านพร้อมบ่
ไป
โอ้โดยโดย โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือนะอ่า ยังบ่ทันได้บ่ได้ก็นอกจากปิ้งไก่นี่มีหยังให้กินนี่
บ่มี
บ่มีหยังบ่
ไม่ได้หาหยัง
บ่ได้หาหยังบ่ก็มีแต่อ่ามีแต่เงินซื้อบ่บ่ได้ก็มีแต่
บ่อันนั้นเขตกับมีปิ้ง
โอ
ไม่มีลูกแบบ
้
ไปหากลางคืนไว้
โอ้
แต่มื้อนี้เนี่ยว่าให้น้องไปซื้อนั่นล่ะ น้องเพิ่นยังบ่มา
โอ้คือสิอยู่
เหมือนที่เฮ็ดกินไว้
โดยคือสิอยู่พุ่นเลยแหละน้องนี่เนาะ <laughs> โดยโดยก็เห็นแล้วก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละซะเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็อ่าได้อันน่ะ อ่าขอตัวมื้อได้แหละเนาะ
โอ้ย
โดยโดยโดยเอ่อก็ลืมถามเนาะลืมแล้วบ่จิตก็เลยอันทั้งน้องอายุจักปีแล้วนี่
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีแล้วเนาะโอ
โดย้
ก็พอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็กำลังเติบใหญ่มาได้ก็ได้ เอาเป็นกำลังใจให้เด้อซะเด้อ
โดย
จังไดก็อันน่ะตั้งใจทำตั้งใจเรียนเนาะ ตั้งใจทำตั้งใจเรียนแล้วก็อ่าเป็นคนดีอ่าเป็นตัวอย่างให้กับน้องนุ่มเนาะที่ว่ากำลังใหญ่มานี่ก็ได้ <laughs> เด้อเลยเลยอ่ะโอเคแล้วจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะโอเคอ่ะสบายดีอ่ะสบายดี
โดย สบายดี
โดยก็คืออันน่ะสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็บ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อได้ล่ะนี่ก็จะเป็น
โดย
<laughs> โดยมีโอกาสเนาะมีโอกาสก็คือสิมาแวะมาเด่นนำเนาะ
โดย
โดยอยู่พี่ก็ระมัดระวังไงเด้อ
โดย
ประหยัดพะเยาเนาะ รักษาสุขภาพเจ้าของน้ำเนาะพ่อพี่น้องก็ตอนนี้ก็น้องคือสิได้ไปโรงเรียนบ่
โดย
ไปโรงเรียนต่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> โดยโดยโดยอ่ะก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่จิตก็คืออ่าสิได้ขอตัวลงเลยล่ะ
โดย
อืมโดย เพื่อนชาลันแป้นของเพิ่นก็ใส่อันน่ะไฟก็คือไฟอันน่ะโซลาร์เซลล์เนาะพ่อพี่น้องเนาะไฟอ่าแสงแดดนี่แหละ อ่าอันนี้น่ะหกเมตรเนาะพ่อพี่น้องอันนี้น่ะ หกเมตรเนาะพ่อพี่น้องอุ้ย ขึ้นบ่ได้ <laughs> ขึ้นบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยนี่เกือบตกเนาะนี่ก็ เพิ่นเอาไม้นี่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้
ละมีเป็ดถุงคนได้จังไป
เออน้ำก็ สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยน้ำก็น้ำก็อยู่ตื้นแน่นี่เนาะน้ำอยู่ตื้นพี่น้องอยู่ทางนี้เนาะ ก็ ก็น้ำก็สิประมาณนี้แหละเพิ่นน่ะบ่มีท่อแป๊บเนาะนี่ก็เนาะบ่มีผู้ชายพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ชายเฮ็ดนี่เนาะก็เลย อ่ะอยู่กันในนี่เนาะนี่ก็ได้อ่ะก็คืออ่าสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวบ่จิตก็สิอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมา อ่าหาครอบครัวของเพิ่นเนาะมามื้อนี้ก็บ่พบอ่าพ่ออันน่ะถ้าพ่ออ่าถ้าแม่เพิ่นเนาะ บ่พ่อแม่เพิ่นน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็เว้ากึกกากเนาะอันนี้ก็ได้ <laughs> จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะตัวนี้จะเป็นเอ่อเฮือนซานด้านแป้นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กา อยู่ข้างนี่เนาะนี่ก็มีรถถีบน้อยนี่นี่ก็พอได้ให้อ่า น้องขี่ไปโรงเรียนเนาะ โดยโดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้ยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายสบายดีก็คือมาเยี่ยมมายามกับน้องเพิ่นเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็มื้อนี้ก็ดีใจหลายๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะที่ว่ามีอนาผู้ใหญ่ใจบุญเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นได้อนาฝากเงินมาผ่านทางบ่าวแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นนะนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ อ่าบ่าวแสนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแสนเพิ่นก็อ่าได้ซื้อน้ำซื้อในเนี่ยเนาะมาให้เพิ่นก็เอาตุกใหญ่พี่น้องเอ้ยก็ <laughs> ห้าแพ็คเนาะห้าแพ็คพี่น้องเอ้ย ก็ บ่จิกก็ได้ถือมาซอยเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ดีอกดีใจเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็จะเป็นเงิน อ่าเงินพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเงินที่ว่าทางบ่แสนเพิ่นเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้อ่า มอบเงินให้กับอาน้องเพิ่นพร้อมเนาะห้าแสนเพิ่นว่าอ่าห้าแสนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นว่าเนาะ ก็ดีมุกดีใจเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็คืออ่าไว้ให้น้องเนาะซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็อ่าอ่าไว้ใช้จ่ายในการทำเฮียนเนาะพ่อพี่น้องเนาะไปซื้ออุปกรณ์การเฮียนแน่นะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ดีมุกดีใจก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อจังใดก็ขอให้เพิ่นอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุเนาะโดยก็คือสิประมาณนี้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเด้อตัวนี้เนาะบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อได้อล่ะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุปีใหม่นี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าสงกรานต์เนาะก็คืออ่าถ้าหากว่าได้เล่นเนาะจังใดก็ขอให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเล่นสงกรานต์ขอให้มีแต่ความสุขเนาะความม่วนซื่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะพ่อพี่น้องเนาะไทยนี่เนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็เป็นห่วงเป็นใยได้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี